ทุกคนนะฮะ คือ ต้องให้ว่ากันนิดหนึ่ง คลิปนี้ไม่ได้มาเล่นเกมนะ แต่มาดูชีวิตผมนะที่แบบ ถ้าชีวิตผมอะทำอะไรอยู่ คือ ต้องให้ว่ากันตามตรงนะ เหมือนแบบ <sighs> คือแบบชีวิตผมแบบ หากินสุจริตอะ แล้วก็มาทำคอนเทนต์แบบ ผมถามตัวเองว่าแบบทำคอนเทนต์นี้ทำไม คือคุณดูก็ได้น้อยอยู่แล้วแหละ คือ นี่คือทั้งหมด ที่ผมแบบ ทำมา สิ่งที่ผมจำได้ที่สุด อันเนี้ย คือผมจำได้ คือผมสูตู้อืมแป๊บนึงลิ้นพันกันขอโทษขออภัยฮะ คือ เท่าที่สุ่มมาเนี่ย จะตู้มืด <coughs> จะที่ตู้ของธาตุมืดเนี่ย คือไม่มีตัวออกนะ แต่ธาตุแสงน่ะดังออก ซึ่งถามว่ามันบังเอิญไหม ก็บังเอิญแหละ แล้วก็มันตรงเวลากับ เวลาเนาะ ตอนแรกผมจำได้ปีที่แล้ว ปีที่แล้วคือใช่เลย และหลังจากนั้นก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นอีกเลย จนถึงตอนเนี้ย คอนเทนต์ในสตูดิโอนี่ สตูดิโอของผม คือตอนเนี้ยไม่มีใครคอมเมนต์ในช่องผมเลยนะ จริงๆ ผมผมรู้สึกเกลียดตัวเองว่าเลยว่าแบบ คุณทำไปทำไมล่ะ คือ ต้องให้ว่ากันตามตรงอ่ะ คือผมลงช็อตไว้แล้ว อันนึง ซึ่ง คือ รู้สึกแบบ ผมทำอะไรไม่ถูกอ่ะ นั่นเหมือนแบบ ตัวเองทำอะไรอยู่อ่ะ ตัวเองแบบคิดอะไรอยู่ แบบ ตัวเองคิดไม่ได้เนาะ ผมทำคลิปมาตลอด ผมทำคลิปมาตลอดตั้งแต่เนี่ย สองปีก่อนเนี่ย คือ อะไร คลิปนี้ที่ยอดวิวเยอะที่สุดก็น่าจะคลิปนี้แหละ คลิปนี้แหละ คลิปนี้น่าจะยอดวิวเยอะที่สุด เท่าที่ผม เห็นมาตลอด แล้วตั้งแต่นั้นคือ ทำคอนเทนต์อื่นแหละ แล้วตั้งแต่คลิปนั้นนะ แล้วตั้งแต่แบบ Samurai Master ปิดไปแหละ คือ ผมก็ทำอะไรไม่ได้เลย คือผมนอกจากผมทำคอนเทนต์อื่น ล่าสุดผมก็ทำแบบ เนี่ย ลงดิฟ ในเซิร์ฟห้าเจ็ดสองซึ่ง ผมทำเองอ่ะคือผมลงเองอะไรเอง คือ ต้องมากันตามตรงอ่ะคือ คือ กระแสมันเริ่มตกแล้วไง คือผม หาเกมอื่นแบบ แทบจะไม่ได้อ่ะ คือผมส่วนใหญ่ผมชอบแบบแนวกลยุทธศาสตร์อ่ะแบบ วางแผนนะว่าแบบทำนู่นนี่นั่นอ่ะ ยังไงให้มันดูแบบ แบบตามตรงตามที่แผงเอาไว้อ่ะคือ ยังไงก็ได้ มีแต่แบบ คอนเทนต์แบบธรรมดายอดวิวที่เยอะที่สุดในหมู่นี้ก็ น่าจะไม่ผิดก็น่าจะอันนี้ น่าจะอันนี้ น่าจะอันนี้อ่ะนี่อันนี้ คือมึงยังโทษใครไม่ได้นอกจากผมผมโทษตัวเองดีกว่าว่า ผมทำไปทำเพื่อ เวลาเนี่ย ผม ต้องการแค่ว่า ผมต้องการแค่ลูซิเฟอร์มาเล่น ซึ่งผมจำได้ว่า ผมไปดูของเขามา แต่ตอนนี้เขาไม่น่าจะมามั้ง แต่ ก็นะเอออันไหน ผมต้องดูก่อน คือมันลายตามากผมต้องดู ดูนิดๆหน่อยๆ คือผมรู้ไหมว่าคือสุ่มตู้มืดมากเท่าไหร่อะสโมกมันเริ่มมาแล้วเรื่อยๆคือยิ่งสุ่มมากมันก็ยิ่งเอาสโมกมาเข้ามาเรื่อยๆถามจริงเถอะว่าเอาสโมกมาทำไม คือเหมือนอยากจะให้เขาเอามาจริงๆอะ แต่มารูปแบบ ชิ้นส่วนอะแบบมาทีละนิดทีละนิด คือไม่ได้มาเต็มนะถ้ามาเต็มนี่คือแบบ ผมจะโอเคมาก ผมจะได้ไปแชร์ในชุมชนเอาแต่นั่งไงชิ้นส่วนมาก็ แล้วไป ผมจำได้ว่ามันแบบ มีคนที่ใช้ลูซิเฟอร์เก่ง อันนี้ไม่ใช่ มันเจอกับตัวเองละ ผมขอไม่พูดมากดีกว่า ให้ผู้ชมดูไป คิดผิดนะ ที่แบบ ทำคอนเทนต์เนี้ยแล้ว ดันพลาด ทุกอย่างหมด คือผู้ชมไม่ได้คอมเมนต์เพราะว่า ไม่รู้เหมือนกันนะ ผู้ชมอาจจะเห็นว่าแบบระบบมันบล็อกไว้เปล่าแต่แต่ผมยังเห็นมันขึ้นอยู่ข้อความนี้แหละขึ้นอยู่ มันถึงคอมเมนต์อะ ต้องให้มากันตามตรงอะ คือลูซิเฟอร์ก็เก่งก็จริงอะแต่ก็ต้องมีจุดอ่อนบ้างนะเป็นธรรมดา คือ เกม magicrush เนี่ย ผมเล่นมานานแล้ว ผมขอถามกันตามตรงเลย ผมเล่นมานานแล้ว สองปี สองปีแล้วที่ผมเล่น ตอนเนี้ยผมเริ่มกันมาดี ตอนผม คือผมอยากจะหาตัวที่แบบมีพลังที่เอาไว้แบบแรง แรงกดดันของทีมเลยนะ ก็มีลูซิเฟอร์ ซึ่งผมก็ต้อง ต้องสุ่มมาให้ได้ ลูซิเฟอร์ไม่ได้ ยังไงก็ได้สโมกแทงก็พอ หรือว่ามือสังหารก็พอเนาะ เนี่ย ยังไงก็ได้นี่แทงก็ได้ เพราะมันใกล้จะเต็มแล้ว มันถึงแบบจะเก็บครบแล้ว ส่วนถามว่า ทำไมผมไม่ลง เน็ตผมช้า คือ ต้องทำใจอะลงช้าแถมผมไม่มีอะไรทำ คือโทรศัพท์ผมตอนเนี้ยคือกากอย่างมหาศาล คือผมโทษใครไม่ได้หรอก ต้องโทษที่เรา เราผิด ซึ่งผู้ชมไม่ผิดหรอก เพื่อแห่งอภัยได้ แต่อย่าคอมเมนต์แบบ ดูถูกเลยดีกว่า คอมเมนต์แบบ ว่าเออไม่เป็นไรหรอก เรื่องนั้นมาธรรมดาอยู่แล้วพี่ คืออย่างนี้ก็พอแล้ว ใช่ไหม แค่นั้นพอ ผมแค่นั้นผมก็รู้สึกอุ่น รู้สึกอุ่นใจ ที่ได้เห็นคอมเมนต์นี้ คือทุกคนอยากคอมเมนต์ก็คอมเมนต์มาเลย คือไม่ต้องกลัวหรอก ผมทำจริงใจ แต่ผมไม่ค่อยลงก็เพราะอย่างนั้น นะ คือ ต้องว่ากันตามตรงนะคือมันลงช้า อย่างที่อย่างแรก คือลงช้า คือเพราะว่าลงไม่ตรงเวลาไง อย่างที่สอง ไม่ค่อยลงปล่อย เพราะโทรศัพท์มันเก่า อย่างที่สามอันนี้อย่างสุดท้ายนะ คือการถ่าย คือมีปัญหาจริงๆ คือ ลงคลิปทุกครั้งอะคือภาพมันจะแบบแหลกๆ แบบกระตุกอย่างเงี้ย คือผมถ่ายมันก็เป็นอย่างเงี้ยแหละ อันนี้ผมถ่ายได้แต่ อันนี้ ซึ่ง มันเป็นบัฟของเขาแล้ว ซึ่งถ้าไปอยู่ในชุมชนเนี่ยเลื่อนลงมาเนี่ย คุณก็รู้เลย ใช่ คือคุณไม่ต้องอธิบายผมฟังหรอก คือไปอยู่ในชุมชนก็รู้อยู่แล้วล่ะ คือมันเป็น buff ตอนปลูกไง เนี่ย ตอน คนวัยรุ่นส่วนใหญ่เขาเรียกว่าตอนตื่นนะ คือตื่นเนี่ย คือก็จะมีมงกุฎตามที่วงตรงนี้ ซึ่ง มันตอบโจทย์มาก นั่นทำให้ buff ทีมนั่นน่ะเร็วขึ้น <sighs> ผมไม่อยากจะพูดเยอะ เอาละ ผมขอสรุปสั้นๆนะ คือคลิปวันนี้ไม่ได้มาเล่นเกม แต่ คลิปวันนี้ผมจะมาคุยเรื่องนั้นสั้นนิดนึง ซึ่งผมอาจจะพูดมากไปหน่อย แต่ขอแนะนำให้ปรับช้าลงหน่อยนะแบบ ศูนย์จุดแปด อะไรอย่างเงี้ย ปรับช้าลงนิดนึงให้อธิบายเข้าใจหน่อย เพราะว่าคลิปนี้มันแบบอธิบายเนาะ ว่า ทำไมยอดวิวในเกม magicrush ถึงยอดวิวลดลง แล้วถามว่าทำไมไม่เล่น Idle Hero คือผมเล่นอะแต่ผมไม่อัด เพราะว่า มันเปลืองไฟ หมายถึงแบบเปลืองไฟล์ข้อมูลเอาของเขา ผมต้องทำใจเนาะ ว่าผมต้องลงคอนเทนต์ magicrush ต่อไปเรื่อยๆ จนกว่าผู้ชมจะคอมเมนต์ แล้วผมจะได้พอใจ ไม่คลิปนี้ไม่ก็ magicrush สักคลิปนึงอ่ะ ผมขอร้องอย่างเดียว นะ เอาละ ใครชอบคอนเทนต์นี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะฮะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะฮะ ผมก็ต้องทำใจสักพักหนึ่งเนาะ คลิปวันนี้ก็ขอลาเพียงเท่านี้ก่อนนะฮะ สวัสดีก็สวัสดีครับ